สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็จะได้มาเปิดขาย ครืนแขวนดักนกกวัก ดักนกอีลุ่ม ก็เป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆกับผมที่ทางค่ายได้นำมาเสนอเปิดขายให้พี่ให้น้องกันครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดเนื้องานพร้อมโดยราคากันเลยครับผม ที่ท่านเห็นว่างอยู่บนกล่องนี่คือ ครืนแขวนแบบหมุนไดสี่สิบเอ็ดบวงพร้อมโดยลังเก็บ กระดิ่งหนึ่งอันสายสอมสามเซน นี่คือราคาสามร้อยหกสิบบาทฟรีจัดส่งด่วนบริการจัดเก็บปลายทาง รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านสามร้อยหกสิบบาทครับผม หนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นนี่ครับสามร้อยหกสิบบาทเนี่ยที่วางอยู่บนกล่อง นะ ก็เป็น ครืนแขวนขนาด สี่จุดห้า นิ้วครับผม เอ็นเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบสายหนา พี อี ห่วงทองเหลือง ก็เป็น รายละเอียดสินค้าเนื้องาน ใหม่ๆกับผมที่ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องกันครับนี่ฮะ ชมรายละเอียดสินค้าเนื้องานความชัดเจนทั้งค่ายรับประกันให้กับผมเนื้องานความละเอียด ความทน อ่ะลูกค้าก็ ตัดสินโดยสายตากันอีกที่หนึ่งกับผมนี่ฮะรายละเอียดเนื้องานความชัดเจน ความสวยงามนะฮะ นะฮะขนาด สี่จุดห้า นิ้วครับผม สี่จุดห้า นิ้ว เอ็นเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะสายหนา พี อี ห่วงทองเหลือง เป็น รายละเอียดใหม่ๆกับผมที่ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจครืนแขวนดักนกกวักดักนกอีลุ่มก็ทักเข้ามาสอบถามได้กับผมนะก็มาสอบถามเพิ่มเติมเดี๋ยวทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ ก็สิทิมรายละเอียดเนี่ย ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้กับผมช่องทางติดต่อนะฮะสำหรับท่านใดที่ ตามหาอุปกรณ์ดักนกกวักดักนกอีลุ่มหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะฮะมีเปิดขายครบชุดและแยกชิ้นครับผมขาดเหลืออันใดกะ โทรเข้ามาสอบถามค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ใดครับเนี่ยเป็น บริการ ใหม่ๆกับผมที่ทางค่ายได้นำมาเปิดขายแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ